ซอยดิพี่ดีซอย
ซอยให้มันเล็กๆอะพี่
ซอยไหนซอยยังไงซอยให้ดูดิ
ให้คนดูด้วย
รถเฟียสคุณซอยโชว์
ซอยแบบที่ทำบ่อย
ผมเรื่องซอยขอบอกผมเลยมา ซอยแล้ว อร่อยไหมลองชิมดิอร่อยปะ
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโหโลกเกิน เฮีย ขนมปังสังขยา
ได้กับไม่ได้
แล้วเยี่ยนี่คืออะไร เดี๋ยวก่อนอันนี้คืออะไร เราจะอธิบายยังไงก่อนนะให้เขาเข้าใจ ไอ้เหี้ยคือเราแบบเราจะทำกันเราก็ไม่เตรียมกันเลย
วันนี้บ้านเบคอนนะก็คือจะมาทำข้าวเมนูไข่เจียวโดยที่เราจะมีเครื่องปรุงทั้งหมดอ่ะ4อย่างใช่ไหมโดยที่จะให้คนดูอ่ะสามารถร่วมสนุกกับเราได้ก็คือสามารถพิมพ์มาว่า ในโค้ดบอทว่าอะไร
เขาบอกมีทุกอย่างแล้ว
ซอส
ก็คือแฮชแท็กซอส1 2 3 4เราจะเริ่มไล่จากทีละ
นั่งนี่
อันนี้ก่อน ก็คือจะทำประมาณสักกี่จาน
นั่งรอนี่
ทุกคนกินอ่ะ
หนึ่งคน
4 5
6 7 8
คือต้องมากิน
ทั้งหมด8จานแล้วเราค่อยมาสุ่มกันว่าใครจะได้กินจานไหน
ทำไมมึงไม่เอาเวลามาเล่น
ว่าคนนี้กินจานไหนคนนี้กินจานไหนโอเคไหม
โอเคได้
พี่ดิวบอกว่าทำไมเราไม่เอาเวลามาเล่น A
ไข่จานแรกนะพวกคุณขอเลือกกันเองก่อน
แล้วคือทำเสร็จแล้วก็เรียง8จาน
เรียง8จานตรงนี้
แล้วใครก็เลือกกินเอา
แล้วก็เลือกกินเอา
ทุกคนต้องเลือกคนละหนึ่งจาน
แล้วเลือก
ทุกคนต้องคนละหนึ่งจานนะ
ทุกคนต้องเลือกคนละหนึ่งจานแล้วกินกับข้าวให้หมด
ขอแม็กกี้แล้วกัน
เยอะวะ
ขอแม็กกี้แล้วกัน
อ่ะเริ่มจับก่อนอันนี้ให้ใครก็ได้จับเลยคนนึง
อ่ะมือทอง
พี่เอามือดอง
มือทองไอ้จับก่อน
มือดอง
อันนี้คือ
อันนี้เราจับก่อนคนดู
ไม่แล้วที่ผมกินไหม
ไม่
ไม่ต้องอันนี้คือทำ
สุ่มว่าใครจะกินอะไร
เราทอดครบ8จานก่อนวางเรียงไว้
เบอร์3
วางเรียงไว้แล้วเราค่อยมาเลือกว่าใครกิน
อันนี้คือไข่เจียวใช่ไหม
เฮ้ยแล้วตอนจบเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าบันเทิงอีกทีตอนจบเรามาจับฉลากเลยติดเบอร์ไว้1 ถึง 8ตอนจบจับฉลากใครจับได้เบอร์ไหนกินจานนั้น
ไม่แต่ของมันต้องเป็นมังนะ
ไม่พี่ทอดไข่มันก็มีแต่มังแล้วใส่
อันนี้คือเบอร์3อันแรกก็คือ
ใครจะกินก็กินนะไม่ให้กู
อันแรกคือเต้าเจี้ยวสูตร1นะคะ
สนับสนุนคลิปนี้โดยโดริโทสอันนี้เขาจ่ายไหม
ได้เขาจ่าย
โดริโทสครับคลิปนี้
เขาจ่ายเขาจ่าย
ขอจับอันนี้นะ
ทรงผมพี่ดีเกาหลี
ใส่นี้ก่อนใส่นี้ก่อนเฟียส
อ่ะใส่มาใส่มา
อันนี้เลข6หรือเลข9
6
โอเคได้เลข6
เลข6
เลข6คือเกลือนะ
เกลือว่ะได้อยู่
เต้าเจี้ยวก็เค็มแล้วนะ
เต้าเจี้ยวว่าเค็มแล้วเราก็ใส่เกลือเข้าไปอีกหยิบนึงอ่ะ
นี่เกลือนิดเดียวถ้าคือเยอะคือบัตรวิกฤตแน่คนกินอ่ะ
ไม่หยิบ
คุณหยิบหนึ่งดิคุณเห็นว่าถ้าเกิดพูดออกมาคือห้ามเอาคืนแล้วนะ ดีทุเล่หยิบหนึ่งอะไรขนาดนั้นโอ้
ใจหยิบเดี๋ยวแล้วขนาดนั้นอ่ะ
หยิบหนึ่งไง
นี่ไงหยิบหน งนี่หยิบหนึ่ง
อะไรอีกอะ
หยิบเป็นไอ้นี่
อ่ะอันนี้ไอเอิร์ธจับต่อดิ
ถ้าจับได้นมข้นหวานก็บันเทิงแล้วนะ จับเลย
อ่ะ
ไม่มีเค็มแล้วก็ต้องมีหวาน
เติมความหวานให้ร่างกายซะหน่อย
เลขอะไรวะ
เบอร์2ครับ
ผมมด
โมจิ
เบอร์2ครับ
ใส่โมจิ
โมจิก็คือเราก็จะสุ่มกันอันนี้ มันมีรสสตรอเบอรี่กับอันนี้น่าจะคัสตาร์ด
แล้วจะคนเท่าไหร่มันถึงจะเข้าไปในไข่นะ
อ่ะคัสตาร์ด
มันก็ใส่เป็นลูกไปเลย
ใส่หมดนี้ตัดไหมตัดเดียวเอาเสียงมา
เฮ้ย ตัดนี่ไง
อ่ะพี่ดีตัดพี่ดีตัด
ซอยพี่ดีซอย
ซอยให้มันเล็กๆอะพี่
ซอยไหนซอยยังไงซอยให้ดูดิ
ให้คนดูดูหน่อยเอาให้คนดูดูหน่อย
นี่โชว์ skill ดิ
ให้มันซอยคนละ
ขึ้นดอยไปซอยเธอแล้วทำกันยังไง
ให้คนดูดูก่อนให้คนดูดูก่อนดิโมจิให้คนดูก่อน
เอาแบบนี้
อันนี้คือโมจิ
โอ้
ไม่ beauty blogger
เออ
เออพี่
โอ้ย
เหี้ยอะไรก่อนไม่มึงถือ
อย่างนี้ไง
อันนั้นมันคนใส่ยา
นี่นี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อันนี้เละไอ้เหี้ยโมจิอะเละ
แล้วคือให้สับไปเลยเหรอ
หั่นเล็กๆหั่นเล็กๆหั่นเล็กๆใหญ่ไปใหญ่ไปเล็กกว่านี้เอาเล็กกว่านี้เอาเล็กกว่านี้
ซอยเหมือนที่มึงทำเป็นประจำอยู่
จะเอาหมดปะ
เออเอาแค่นี้ได้ใส่ไปเลย
ใส่หมดแล้ว
พี่ซอยไม่เก่ง
หมดลูก
อุ้ยเก่งอุ้ยผมบอกเลย
อุ้ยมิน
เฮียพูดอย่างนี้จี๊ดดิ
ไอ้
ซอยโช
เอาเมื่อกี้แหละเอาหมดลูก
ขอลอง
มาอันนี้มัสตาร์ดมันจะเป็นรสหวานนะ
เนี่ยกูกิน
เข้ากันอยู่
กินได้
ตั้งแต่รสส่วนผสมไป
อย่าเอาไปผสมเลยเชื่อกูอร่อยไปเยอะ
โอ้โหแค่นี้ไม่อยากโอ้โหแล้วผ่าน
โอ้ยบอกนะ
ควรใส่แยกกัน
อร่อยบอกเลยทีเดียวอร่อย
ควรใส่แยกกัน
พอแล้วใส่เหรออร่อยไหมลองชิมดิอร่อยไหม
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮัลโหลโคเกินโอ้มึงโหโคเกิน
ไม่ถูกใจ
เฮียออยเรียกหาเลย
อาบน้ำหรือยัง
ไม่ต้องกิน
แล้วติดแขน
เพิ่มความเค็ม
มึงเอาไปกินเลยอันเนี้ยไอ้เหี้ย
นี่น้ำซอสพริก
ต้องกินทุกคน
พี่ดีไม่เสียงถ้าเป็น
แม่งไม่ใช่กินโมจิใช่อะไรอย่างงี้ไข่เจียว
เอาดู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 ถอยถอยถอย
เฮ้ยมึงจะกระโดดไป
นี่ไงคนดูบอก
ยกก่อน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 เอาไข่ออกไข่ออกไข่ไม่
เยอะเยอะเยอะ
ได้เรียบร้อยไอ้เหี้ยไปแล้วหนึ่งดอก
เย้ยโดนนิ้วไปด้วยนี่มันโดนนิ้ว
ทีหลังก็อยากสั่งอ่ะ
ดูแม่ง
ต่อไป
เฮ้ยแต่หน้า
สามอันนี้
อันเนี้ย
เบอร์5 5 5
เป็นน้ำ
ผงโอวัลตินมันคือความหวานนะคะทุกคนทดแทนน้ำตาลไปได้
เป็นน้ำเปียกก็ได้เหรอ
ได้เลย
อันสุดท้ายหมายเลข1
นักเก็ตอันนี้ไม่ได้เลยว่ะ
อะไรไม่ได้
สีไปแล้วแล้วกลิ่นจะขนาด
ยาก
อยากให้ดูอ่ะว่ามันแบบ
เละ
เอาไงรอกลิ่นแล้วกัน
ไหล
ใส่นี้ก่อนนักเก็ต
ชอบความมากระซิบกูอะถ้ากินนี้มันได้พังใช่ไหม
ถ้ากินไปไม่เปรี้ยวคือใช่ละ
ดมก่อนด้วย
กินไปเดี๋ยวก็รู้ กินไปเดี๋ยว
มันโดนความร้อนแล้วมันจะเดี๋ยวโลกหาย
ไหนดูสีเดียวนั้นอะโอ้โห
โอ้ย เออกินไม่ได้เลยอ่ะ
จะอ้วก
อันนี้ไม่ได้
อันนี้คือใครโดนคือมึงแบบไปเลยอ่ะ
เบคอนถามบอกว่าเอาอะไรออกก็ได้แต่ห้ามเอาโดริโทออกใช่ไหม
โดยโทสไม่เอาออกแล้วเพราะว่าโดยโทสคือเป็นทีเด็ดของไข่เจียววันนี้เพราะโดยโทสกินกับอะไรก็อร่อยไม่เชื่อเดี๋ยวบองไหนจะกินเดี๋ยวพี่นี่จะกินกับปลาร้าให้ดูโดยโทสกับปลาร้าอ่ะ
ใช่
ไปพูดตอนไหน
ดูสิพี่
พี่นี่เพื่อสปอนเซอร์เรา
โดริโทสกินกับอะไรก็อร่อย
ปลาร้า
ไหนเราลองชิมกับปลาร้า
ปลาร้ามาปลาร้ากับให้พี่ดิเอาใส่ช้อนเลยพี่ดีโชว์ น้ำลายไหลเลย
เออ ไหนลองดูดิ
พี่ดีโดยโทสกับปลาร้า
กินกับอะไรก็อร่อย
กินกับอะไรก็อร่อยโดยโทสอร่อยปะได้ปะ
เฮ้ยอร่อย
ได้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 ไอเติ้ลมานี่ไอเติ้ลมานี่ไอเติ้ลมาเข้ามาเฮ้ยนี่คืออะไรมาไอเติ้ลมานี่ดิ เชื่อดิเดี๋ยวไอเติ้ลโชว์ให้ดูโดยโทสกินกับอะไรก็อร่อย นมข้น
กินเอง
กินไม่ได้เพราะผมเป็นแผลไง
เกี่ยวตรงไหนวะ
กินมั่วไม่ได้แต่แผลผู้พอง
เกี่ยวตรงไหน
แผลผู้พองเขาไม่ให้กินมั่ว
โอเค เฮ้ยนี่โดยโทสกินกับมายองเนสอร่อยไหนคุณลองเปียโชว์
โอ้ยคุณสรรหามาจนผมจนได้
คุณบอกคุณเคยกิน
เติ้ลเพื่อนสปอนเซอร์ของเราโดยโฮสกินกับอะไรอร่อยนมข้นนี่โดยโฮสนมข้นเติ้ลโชว์
เก็บอาการ
ทำหน้าอร่อย
อร่อย
หน้าไม่อร่อย
อร่อย
อร่อยวะไม่อร่อยจริงเหรออันนี้อร่อยจริง
จริง
มันไม่โกหกไวเติ้ลน่ะมันไม่เคยโกหกใครนอกจากแฟนมัน จริงถ้าเกิดคนดูไม่โกหก
ไหน
มันโกหกแต่แฟนมันคนเดียว
โดยโทส
เคยเล่าผมฟัง
มายองเนส คุณบอกว่าคุณเคยกินตอนเด็กๆตอนอยู่เอเจลอเอเจลิส
เออ สบายสบาย เพิ่งเห็นมาไม่นานเลย
กินอยู่ที่ปากลำบากสับเปลือ
ชอบ
มาอันสุดท้ายเลือกเลขมาเลยครับ
รถเฟียสคุณซอยโชว์ซอยโชว์
ซอยแบบที่ทำบ่อย
ผมเรื่องซอยขอบอกผมเลยมาเอามา
ซอยโชว์ดิ
ซอยแหนมซอยแหนมซอยแหนม
ๆเราจะเปิดจานไหนก่อน
อันเรียงจาก
อ่ะเริ่มอันแรกก่อนเลยอ่ะเริ่มเลย
เรียงจากตรงนี้
เปิดจากฝั่งนู้นดิ
จานแรกนะคะทุกคน
อะไรชีสอ่ะเรียกอะไร
สี่
อุ้ยโอนได้ดี
เออได้ดีอันนี้ได้สี่นะได้จานนี้
อันนี้ดีมีผม
เอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนอันนี้เบอร์สี่เอาวางไว้
ไปฝั่งนี้ต่อนะ
เอาออกมาข้างนอกเลยเนี่ย
ไม่เลยโค้ด ไอ
อันนี้ถือว่าดีอยู่
อันนี้อ่ะเปิดฝั่งนู้น
อันนี้ถือว่าดีอยู่
อ่ะเปิดมา
ไม่ใช่อเมริกาโน่เลยผมอเมริกา
ห้า
ห้าไข่
เติ้ล
เติ้ลห้าเติ้ลห้า
ไอ้โกโก้นี่รวมเลยหนึ่งจากสลากป่ะ
รวม
รวมหมด
ไป
อันนี้เปิดสองนี่
อันนี้ดีมันมีแค่โมจิเอง
อันนี้มีโมจิ
ที่หนักสุดคือโกโก้
กูว่าโกโก้กูแน่เลย
เฮ้ยแต่ว่าโกโก้ยังไม่หลุดเลยเก็บไว้ไหมเก็บไว้ไหม
โกโก้ไว้ ก่อนเอานู้นก่อน
ใจจะวายเลย
เอาอาจารย์ที่ดีๆก่อน
ใจจะวายอ่ะอันนี้ดูทรงดี
โอเค
เจ็ด
ไอ้เสีย
แปด
เฮ้ยผมได้ดี
โกโก้กูแน่นอน
โกโก้
ได้ดี
เอาจานนี้เลย
อาจารย์นั้น
สาม
ว่าแหละ
เองเท่าไหร่
โกโก้
สามใคร
กูหนึ่ง
สาม
เหลือเองกับสามไอ
อันนี้มา
พี่มาร์คพี่มาร์ค
เปิด
เหลือไอซ์เหลือไอซ์กับเหลือไอซ์กับใครเฮ้ยเพิ่งไอซ์เลขอะไร
เปิดพร้อมกันเลย อันนี้หก
ไอ้เลขหก
หกออกยังหกยังเหรอ
กูเนี่ยกูว่านั้นน่ะหนึ่ง
เปิดพร้อมกันไหม
อ่ะเปิดเปิดกันเปิดกันหนึ่งสองเอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยไอซ์เลขโกโก้
ไอได้โกโก้
ไอ้บอกว่ากูนั่งเล่นเกมของกูเลยดี
ถ้าของพี่แหวนแล้วของไอ้อะดำมาเลยอะ
ไม่
ไอ้เหี้ย
อันนี้ไข่ทอดเนี่ยอันนี้ไข่ทอด
ฝีมือกูดีดูยีหมดเลย
ไอ้ผงแดงๆนี่คืออะไรวะพริกเหรอพริกป่นเหรอ
พริกปาปริก้าตรงกลางเป็นชีสนะ
ได้ไหมบรรยายด้วยบรรยายความรสชาติความอร่อยนี้
กินได้เลยปกติเลย
ดีเหรอ
แต่แค่แบบว่ามันจืดเพราะว่าเราไม่ได้ใส่แม็กกี้เลย
อ่า
แต่รวมๆคือกินได้เลยกินกับข้าวได้เลย
เลขห้าของใครอ่ะ
คือดีปะแล้วกินตรงชีสดิลองกินกับชีสดิลองกินกับชีสดิชีสได้ปะ
กินแล้ว
ชีสกับไข่เป็นไงกินได้ปะ
ตรงชีสนี่ก็แอบไม่ไหวอยู่
จริงๆมันเน่า
มันไม่น่าเว้ยไม่เข้ามันแบบคนละ layer เลยแบบกินเข้ามาคือคนละ layer เลยอะ
ต่อไปใคร
ต่อไปพี่
อ่ะตามเรียงเลยพี่ดีอ่ะลองกินโมจิให้คนดูไปนั่งเดินอ่ะนั่งเดินดูหน้ากล้องพอดีเลย
ไม่เดี๋ยวกินอันอื่นก่อนกินอันที่มันไม่ใช่
ไหนโชว์สีก่อน
โชว์ให้คนดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงต้องกินส่วนที่เป็นโมจิดิวะมันคือ Highlight ไม่เห็นเหรอ
เดี๋ยวกูกินแป๊บนึงกูขอลองชิมตรงที่มันไม่ใช่โมจิก่อน
รู้สึกถึงความวิกฤตขึ้นมานิดๆใช่ไหม
ที่มันปลาแรมปลาแรมว่ะ
โมจิดิโมจิดิ
ขอลองโมจิด้วย
อุ้ย
เชี่ยขนมปังสังขยา
เป็นไงได้ไหม
คือมัน
ได้กับไม่ได้
คือไข่อ่ะถ้าแยกกับโมจิอ่ะคือได้
อ๋อถ้าไม่โดนโมจิคือตรงที่ไม่โดนโมจิคือดี และตรงที่มีโมจิคือเป็นไง
แล้วเยี่ยนี่คืออะไร เดี๋ยวก่อนอันนี้คืออะไร
เปลือกไข่
มันไม่ค่อยถูกออยเท่าไหร่อย่าอะไร
พูดง่ายๆว่าเราต้องการแบบเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่ากลิ่นสัมผัสเขาเรียกว่าอะไรเนื้อสัมผัสเขาเรียกว่าอะไร texture ต้องการ texture แบบกรอบๆก็เลยเพิ่มเปลือกไข่เข้าไป
ใช่เหรอปลาร้า
โดยรวมแล้วอร่อยไหม เฮ้ยโดยรวมแล้วพี่บอกว่าจานนี้อร่อย
ใช่เหรอถ้าเนื้อไข่อร่อยเหรอ
แต่ว่าจานนี้รอด
ไอเอิญก็บอกว่าอร่อยของมันก็บอกว่าอร่อย
ก็บอกแล้ว
เอาเป็นไงบอกกล้องดิ เอาเป็นไง
พวกของกูอร่อยกว่า
เหรอ
เฮ้ยลองชิมดิ
รอซื้อไปเนี่ยรอซื้อ
เอาจริงจริง
หน้าตามันอาจจะแย่แต่มันคนเราจะตัดสินที่หน้าตา
สี่อย่างไงอันนั้นมันอาจจะไปเข้ากับอันนั้นมากกว่า
อ่ะ ตาใคร
อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ยขอดูข้างในก่อน อุ้ยนี่มีหอมตัวนี้โทส
เดี๋ยวมาตรงนี้มันไม่เห็น
อันนี้หอมเลยอ่ะ
อันนั้นมันมีสุกี้ด้วยปะถ้าจำไม่ผิด
อันนี้หอมมาก นี่ จานนี้ดีนะไปว่าจานนี้ดูดี
กินให้หมด
หุงข้าวแล้วน่ะคนข้าวมากินด้วย
ชิมเนื้อไข่ก่อน เป็นคนที่แบบชอบจินตนาการไปรู้สึกอะไรมันแย่
ไม่ได้กินเลย
เป็นคนที่แบบติดจินตนาการอ่ะ รู้สึกว่าอะไรมันจะแย่มันจะรู้สึกแบบอย่างเงี้ย
มันคิดว่ามันมีแค่ไข่กับหอมแค่นั้นแหละ
เอ้ยอันนี้ไม่แย่มาก มัน จืดๆอ่ะจืดๆแต่ว่า มีรสชาติไข่อย่างเดียว ขอดูตรงอื่นมาขอดูตรงที่มันมีโรยโทสดิว่ามันกินได้โรยโทสกินกับอะไรก็อร่อยจริงบอกตรงนี้มีโรยโทสด้วย ชิมแรงที่มาร์กเลยครับ
มาร์คตักแบบ กูหิวอ่ะ
เอาหอมมากบหน่อย อันนี้ดีเลยอ่ะ
อ่ะหลังนั้นลองชิมของเอ
โดริโทสอ่ะ กินกับไข่ได้อันนี้จริง รู้สึกเลยว่าพอใส่กับไข่แล้วอ่ะ มันไม่ได้มีมันไม่แย่อ่ะโดยเขากินกับไข่ได้กินกับไข่ได้นี่จริงอันนี้กินกับข้าวได้เนี่ยอันนี้ดีว้าวไม่แย่
ถึงตาของไอ้
ไอ้
ไอ้เหรอ
ยกให้คนดู
อันนี้คือดีเด็ด
อันนี้ของผมใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เชื่อผมไม่สบายเขาไม่กินของมั่ว
นี่ขอเลยนี่ช้อนหยิบเลย
โชว์กล้องก่อนโชว์กล้องก่อน
เอาโชว์กล้องก่อนโชว์กล้องก่อน
ความน่ากินของจานนี้
นี่เจอผมไม่สบายจริงนะเว้ย
ไม่สบาย
อันนี้แหละจะได้หาย
อาจจะดูไม่น่ากินแต่ความจริงแล้วคือโคตรอร่อย
จะได้หาย หายไปจากโลกนี้
แต่ดูแหวงโอ้โห มันก็เกินไป อยากกินใช่ไหมล่ะ
ดมก่อนสองพันแรก
ดีไหม
เฮีย
เป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงวะอยากรู้เหมือนกันไอ้โกโก้ทอดใส่ไข่
แล้วพี่เคยกินไม่ใช่ไข่เจียวกับ
เออคุณมาชิมดิคุณมาชิมดิ
อย่าไปหาทำนะครับผมบอกแค่นั้นแหละ
อะไรนะ
คนเหี้ย
ไม่เป็นไรให้ผู้เชี่ยวชาญชิม
ไหนลองชิมดิ
ผู้เชี่ยวชาญชิม
ไหนจานแล้วช้อนผมอยู่ไหนวะเนี่ย
เหลือใครไอ้คนท้ายเติ้ลนะ
เหลือเหลือเติ้ล
ไอ้เติ้ลมาเติ้ล
เติ้ลมา
ขนลุกเลยอ่ะ
เองละคนสุดท้าย
ลองชิมดิพี่ดีลองชิมมาอธิบายไม่ถูกอ่ะเฮ้ยทำให้คนดูเออ
อ่ะ
คนดูบอกว่าพี่ดีลองชิมลองให้ดูหน่อย
ใช่เหรอ
อืม
เมนบัก
เอาชิมให้
อ่ะขอเติ้ลจานนี้นี่เดี๋ยวนี่พี่ที่ชิมให้อยู่เนี่ย
อธิบายไม่ถูกเลย
จานแรกเลยเองอ่ะ
เนี่ยนะ
เออ
ไม่มีช้อนเหรอ
เอาดิให้คนดูดูก่อน
ไม่แย่เฟียส
มันไม่ได้แย่ขนาดนั้น
มันเหมือน
มันไม่แย่อะไรพี่ก็บอกไม่แย่
เฟียสมันไม่ได้มันกินได้
ไม่มันคือแพนเค้กอ่ะลอง
เฮ้ยมีคนดูพิมพ์มาบอกพี่เฟียสกินโชว์หน่อยครับ
แล้วคำใหญ่ด้วย
เขาบอกว่าพี่เฟียสกินโชว์หน่อยครับ
คำเนี้ยลอง
อย่าดม
เหมือนแพนเค้กมันเหมือนแพนเค้กจริง
กินเหมือนกล้วยเลยอ่ะ
เออมันคือคล้ายๆ
ใส่กล้วยเหรอ
ไม่ได้ใส่
ขายโอเค
อธิบายไม่ถูกอ่ะ
ตายได้
มันแย่
อธิบายยังไงอยู่วะ
ไปเติ้ลชิม
อ่ะเดี๋ยวของเต้น
มันคืออะไร
ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร
ไม่มีใครรู้เลยเหรอ
ไม่รู้
ลืม
พี่บอก รสชาติแพนเค้ก
อะไรแย่ๆวะ
โมจิเปล่า
โมจิเปล่า
ใช่เหรอ
รสชาติเป็นไง
มันมีโดริโทสด้วย กินกับอะไรก็อร่อยในนั้นอ่ะขนม
แต่ไอ้แย่ๆคือมันโคตรเหี้ยเลยอะ
เหมือนน้ำมูกปะอ่ะอันเต้โมจิโมจิเราใส่ไปสองอันเองไม่ใช่
อร่อยแล้วนะอันนั้นดีเหรอ
เฮ้ยกินคำที่สองแล้วว่ะ
ก็กินได้
โอ้โห
เพราะอะไร
เอากินของไอ้อะ
ลองชิมอันนี้
เติ้ลมึงลองชิมคำว่าแพนเค้กของพี่ดิ
แพนเค้กเชื่อพี่แพนเค้ก
เอาอะไรมาแพนเค้กเนื้อสัมผัสคือเคี้ยมากอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยพูดจาดีๆแพนเค้ก
อ่ะเติ้ลลองชิมดู
มีโกโก้ไข่ก็อารมณ์แพนเค้กอะแพนเค้กทอด
ไฟแรงไปหน่อยมันก็เลยดูดำ
ไม่มันดำ
แล้วพี่กินเมื่อกี้ก็อร่อยดี แต่ว่าเมื่อกี้ที่ไปเข้าห้องน้ำเพราะว่ากินข้าวเยอะไป
แต่สิเออผมมันไม่ได้เลยแก
ผมว่าเนี่ยดีกว่าของผมอีกของผมมันแย่ๆอะ
ใช่
เหรอ
ใช่เหรอ
จริงไอ้นี่มันยังมีดีกว่านั้นอีกเหรอ
ไม่แต่นี่มันดีที่โดยโทสไง
อ๋อ
อ๋อมีที่โดริโทสเพราะว่าโดริโทส
กินกับอะไรก็อร่อย
ดีดีดีทำดี
ไอ้เติ้ลไม่อยู่ยาวอ่ะยังรู้งานเลย
ที่ทุกคนชิมรสโกโก้เลย
ไหนๆก็ดีแล้วเก็บของให้พี่ด้วย เดี๋ยวจัดการ
โอเค
แต่โดยรวมก็แทบจะไม่ค่อยแย่วะ
ก็ คลิปนี้น่าจบนะใช่ปะ เพราะว่า จริงช่วงนี้มันโควิดอ่ะก็คือเราไม่ค่อยได้มีเวลาทำอะไร relax เงี้ยแล้วใกล้แข่งกันด้วยผมกับพี่ดีก็เลยหากิจกรรมทำ relax ก่อนแข่งมันจะได้ไม่เครียดมาก
ฝากดาวให้ไอซื้อยาธาตุน้ำขาวครับ
คืออยากทำคลิปด้วย
เครียดหนักกว่าเดิมเฮียเข้าโรงพยาบาล
ก็ถ้าทุกคนชอบนะครับ แล้วก็อยากให้มีคลิปหน้าก็พอลง stream ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เยอะนะครับให้คนยอดคนดูเยอะ ถ้ามันยอดคนดูเยอะมีความแบบว่าอยากจะดูต่อ เดี๋ยวคลิปหน้ามาต่อว่าเราจะทำอะไรกัน นะพี่ ลาคนดูพี่นะ
ก็นะก็อย่างที่เฟียพูดแหละ ไม่มีอะไรละหมด
<laughs> หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
พี่ดีพูดเป็นในคำนี้ส่งดาวมา สั้นๆโอเคไป
หมดแล้ว เจอกัน EP หน้าถ้าเกิดว่าแบบว่างเดี๋ยวจะทำ
เจอกัน
EP หน้าอีก
ดีครับบ๊ายบายครับดีครับ
ไปละ